โอ้ตรงนี้เป็นลานแบบว่า ลานจอดเครื่องบินอวกาศเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูรอบ สุดจริงๆ ว้าว เมืองกาญจนบุรีนะครับ ไม่ร้อนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้า ฝน <laughs> ช่วงหน้าฝนนะครับแต่ฝนหน้าแล้งนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นเอ๊ะยังไง
แต่เนี่ยวิวอเมริกามาก
ใช่ใช่ใช่
วิวแบบ
นิ้วเดินหน้าเลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เยี่ยมไม่ถอยหลังก็เดินหน้าโอเคสวยงามปึ๊บเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย นี่อีกที3 2 1ชวา ยอดครับ ไปเจอกันทุกคนนะครับ ด้านหลังเราเนี่ยอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพนะครับจะมีอนุสาวรีย์มีสถานที่ช่องเขาขาดนะฮะแล้วก็เนี่ยเป็นช่องทางเดินถ้าเลยไปหน่อยเนี่ยก็จะเป็นกาญจนบุรีเก่าแล้วนะครับสงครามทุ่งลาดหญ้าก็จะอยู่ด้านหน้าเราที่เห็นเป็นช่องๆนู่นแหละ โอ้เราอยู่ในดินแดนประวัติศาสตร์เลยนะ อยู่กับใครเนี่ย <laughs> แคว้นม้าทมิฬ
พระเจ้าตาก
<laughs> เป็นหมดทุกอย่างเลย
เป็นหมดทุกคนแล้ว
โอ้โหทุกบทแล้ว
หนูเลยได้แบบว่านี่ฉันกำลังสวมบทเป็นทหารเอก
นะ สุดยอดมาก